สวัสดีครับพบกับดินระเบิดนะครับวันนี้ก็จะมาดักโปนะครับผม หาตังค์ฟาร์มชิวๆแล้วกันเซิร์ฟนี้ ลงมา ขอแทงหน่อย เฮ้ย เพื่อนตีกันได้ไง มันบั๊กเหรอเอ้า ทำไมตาย อ๋อคุ้มอยู่นะก็ได้ชิปมาอยู่ก็ พอได้ เพื่อนรอมันมาเพื่อน เดี๋ยวเรานั่ง เอาเดี๋ยว เอาให้ตาย เอาดิ จัดไป แทง สวย เนาะได้แต่ชิป คนต่อไป ครับ ถอย ติดเอ้ยเพื่อนช็อตทำไม โอ้โห เอาเลยเพื่อน นี่ ค่ามันเงินทั้งหมดเราก็จะเป็นของเรา เยี่ยม หวานสิครับ ไหนเพื่อนใหม่มาอีกเอา ช่วยกันดักคาโปลักกัน โอ้ของเยอะ ก็ได้เยอะอยู่นะ ดักฆ่าแต่ละทีอ่ะ เหมือนรู้นะเหมือนรู้นะ อ้าว ดูดิ หนีกันรัวๆเลย ไวไปงานไวจัด ตัวนี้นะมาสองตัว เอาเฮ้ยโอ้โห โอ้ยตายอีกแล้ว เอาเราไปรถกระบะจะเอาไงเนี่ย เอาหมุนติ้วติ้วนั่งเลย ไปเลยครับเพื่อน ก็คุ้มอยู่นะครับผมก็ได้มาเป็นหลักพันอยู่นะ ผมไปฟาร์มแต่ละทีอ่ะ คุ้ม